สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปส่องเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง ค่ะว่ามันออกก็เลยสิย่างเบิ่งค่ะ สิได้หรือบ่ดอก
มันออกอยู่ได้เขาเจ้าได้อยู่หักเข้าไปมันสิได้บ่
จังว่า ไปส่องเบิ่งให้มันหายข้องใจ
อืม
บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะพี่น้องเอ๋ยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อากาศบริสุทธิ์ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ไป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 
ผมบ่อยไปแล้ว บ่ฮู้ว่าไปทางใดบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปครับ
มันให้กับย่างไว
โอ้ย
ข่าวฉันก็ออกแล้ว
ออกกะห้างบ่คือปีกายนี่เด้อ
ยังน้อยมันก็ห่างแน่แหละ พอดีบ่ห่าง จนมันจะ
ออกแล้วบ่นอกข้าวโพดเนาะ
ใจออกแล้วบ่
เฮ้ยออกอีหลี ออกแล้ว
แม่
นี่
ปลูกข้าวโพดนะคะพี่น้องนี่กำลังออกเบี้ย
จะไปให้เจ๊เจี๊ยบหาบขาย นี่
นี่
ของซ้อนแดงพันอะไรนะ
แตงคือท่านออกบ่
ข้าวโพดซ้อนแดงพันน้ำผึ้ง
แตงคือบ่ออกว่ะ
นี่ถั่วกะ โอ้ยปลูกเถอะเออใบมันหมอน
มันมันอันนี้
มันก็
ไป
แต่งก็ออกแหละ
นี่เด้ถั่วโอ้ยข้าวโพด
เออข้าวโพดถั่วอยู่คันลุม
ไป ไปไปพี่น้องไปลุ้นนำกันนะคะ ลุ้นนำกันนะคะว่ามันจะได้ไหม วันนี้เราจะเดินหาเห็ดกันค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะ เห็นหรือเปล่า
มันแห้งแน่กับปานนั้นนะ
ผู้นอนเฝ้าก็มีเนาะ
เออ นอนเฝ้าก็มีปีนี้ยันบ่มานคือแต่กบทุกปีอยู่
เจ้ารถ แต่เขาบ่ฮู้ดอกว่ามันออกหม้องใด
โอ้ยเขาก็เลาะทั้งคืนเนาะป่าน้อยๆนี่
แต่ว่าแล้วเนาะป่ามันบ่ใหญ่
อืม
เลาะเงื้องอยู่เบิดคืนเลย
บทว่าเขาเฮ็ดเขาเหี้ย
มาค่ะพี่น้องค่ะมาลุ้นนะคะ ว่านางสิเจอบ่ค่ะมื้อนี้นะ อืมถั่วออกแล้วนะจ๊ะถั่วออกแล้ว โอ้ตัวเซนนะแม่นเบิดปุ๊
ทั้งเทิงทั้งเทิงข้าวโพดข้างล่างตัว
เต็ม คันนี่แม่นเบิด สามคันนะ เฮ้ยตัวออกแล้ว
ยัง
มันยังบอกอยู่
มันออกซ่าได้ ไอ้เตือดผมจัก
ป่าโถ ป่าไปตู้ไว้คันนี่ก็
แกงทั่วทั้งเกาะเลย
ออกอีกแล้ว เป็นอะไรเก็บอันนั้นไหม
เฮ็ดดินน้อยบ่เนี่ยนะ แม่นเฮ็ดทั่วไปมันออก
ตัวไปก็ออกไปเนาะ
ยับ ยับแม่ยับแม่ เบิ่งแม่สิหาเบิ่ง
ลูกสมุนนี่ก็จะแม่นลาย มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาหาน้ำกันเด้อค่ะ ผู้ใดตาดีช่วยหาหน่อยค่ะ
เบิ่งแม่สิ
ใครตาดีช่วย หาบ้างดู
เห็นเด้ เฮ็ดเกี้ยอีกทีเพิ่นบ่มีเลยเด้
เนาะ
ดอกเดียวนี่บ่
ดอกเบี้ยนั่นแหละ
เฮ็ดดอกเดียวก็พอแกง ไป เด็ก
ไปย่างเลาะเบิ่ง
เลาะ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  บ่เลาะบ่ฮู้ ว่ามีหรือบ่มี เก่ามันออกตั้งแต่พี่เข้าไปเฮ็ดนี่
แต่เก้ามันบ่คือแต่ไม่
อืม เบิ่งดีๆได้เจ็บเทื่อมันหัวโซ่งขยาอยู่
คันซ่องก็สิบ่เห็นดอกเด้อตา แต่หาแล้วบ่เห็นบ่ บ่เฒ่าเลยจังเห็นมึงนี่เห็ดเพิ่งนี่กะ โอ้ย มันเฒ่าแล้วนี่
มันเข้าแล้ว แต่ทราบว่ามันออกเนี่ยว่า ปีกายนี่แม่นี่กับขยะอยู่ในปวดนี่ มาก็พอ
ปีนี้แล้วบ่มี
อ่ะ มาก็พอบักงามโอ้ยเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มเป็น
จะออกยามใดบ่
จะไปทางนี้
อืม
ไปที่เบิ่ง
แนมหาเห็ดผึ่งก่อน มันบ่ไปออกแล้ว พี่น้องค่ะ ยายบัวเห็นแล้ว อย่าปากอย่าปาก ปากอย่าปากในใจ
นี่บัว มาแล้วพี่น้อง
ยายบัวมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มา
สายสายสาย
ปากเด้อ
ใช่ใช่อ๋อนี่นี่
นี่ นี่
พี่น้องเห็นบ่คะเห็นบ่คะเห็นบ่คะ
เห็นบ่คะกำลังแตกดินนี่คะ นี่นะ
โอ้ยคือได้หน่อยแท้
พูนอยู่ลุมพูนเห็นอยู่
บ่
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเบิ่งแทนนี่ก่อนมันจะเหยียบนะ
อ่ะก็ แค่นี้ดอกฉัน
เพิ่งจะก่อนพี่น้องจังค่อยเก็บใจเย็นๆยันเหยียบมันเพิ่งเพิ่งแตกดิน มึงเคลียร์พื้นที่ก่อนเฮ้ย
เออเออเออ
ทำออกก่อน
ตากู ตากู
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เลาะหาเธอ
อุ้ยอุ้ยพี่
ข้างรูปบ่ ยังบ่ทันเห็น
พอบอกมันมาบ่ได้มาช่องมันเนาะ
เออมันบ่ทันฮอด
เราหมดทำมาฮะ
ใช่ใช่ใช่
มันบ่จะแทน ใจอยากมาเนี่ยมันต้องนี่ไหม ใจขึ้นหินอยู่ เดี๋ยวบนน้อยๆเด้อพี่น้อง
ให้เบิ่ง
พี่น้องจ๋า
ให้มา
พี่น้องจ๋า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะมาเบิ่ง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  ครั้งแรกของปีได้นี่นะที่เจอเห็ดปวกนี่นะ นี่ นี่นี่อุ้ยอุ้ยนี่
บักค่ะพี่น้องกำลังพ่นค่ะ
กำลังพ่นนี่พี่น้องจ๋า
พี่น้องพวกกำลังพ่นขึ้นมา
เออเออเออ
พวกข้างล่างพวก
ข้างล่างข้างล่าง
ไปดูนั่นนะบอกบอกบอกข้างล่างนะเออ
พี่พี่พี่เยอะแยะ
ไปเบิ่ง
พูดจะลงทางลุ่มไป
เอามา
เดี๋ยวหมุนเข้าไปทางนี้มันจังจะเห็นค่ะ
เบิ่งกันเด้อค่ะ เคลียร์แตกไปเลยนะ ไอ้บัวนะเคลียร์แตกไปแล้วพี่น้องฮะ
ยังมันอยู่น้ำตะไคร่นี่ ยังมันอยู่น้ำตะไคร่เนาะ
เออมันจะตกเอา
โอ้ยมีแห้งกระดอกง่ายเขายี่อ่ะ
โอ้ย
มันนี้เจ้า
ใช่
นี่ดอกง่ายแค่พอเหยียบมันโอ้ยมุนปุ้ย
อืม เหยียบไปเลยนั่นน่ะ เงามันนะ
<laughs>
โอ้ย
เอาในหันก้อนเบิ้งครับ
เคลียร์มันก็นั่นนี่
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่ะ
ใช่เลยไม่เป็นนี่บอกโอ้ยนี่แตกแล้ว
มานเลยเด้อค่ะพี่นี่ นาน
แตกแล้วพี่น้อง
เอาดีๆเอาดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเบิ่งหาตาน้ำมัน
นี่นะนี่นะ นี่คือเห็ดปวกนะคะเห็ดปวก
แถวนั้นก็มีได้แต่เก่ามันไปเบิดแหละ
เห็ดปวกนะคะพี่น้องเห็ดปวกนี่นี่
พอแล้วค่ะ
เก็บได้ไหม
อย่าเพิ่ง
ยังบ่พาอยู่
ขอก่อนขอก่อนปีแรก
สะคนเด้อพี่น้องเอ้ย อากาศสะไปทางนี้คือบ่มีบ่ บ่เห็นบ่
มีหมดเปียกคอยหาเลย
บ่เห็นจ้ะ มันอยู่ในขี้ทรายพี่น้องเอ้ยมันกระดอกง่ายไง
ที่ใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า
อ้าว มามามาเก็บเก็บ
เดี๋ยว
ยังจีเดียวเดียวอยู่ ไม่ได้เอามีดมา มาเด้อค่ะมาเด้อ เก็บเลยนะคะ
โอ้ยเฮ้ยเอาอันน่ะตีนมันยาวแต่เด้อปะ
เอามา เอาเสียมาก่อนนะเอา
อย่าเข้ามา เจ้ากระใจเย็นอย่าดูเลย
หัวอย่าเข้ามาโทษ
จะพาไปใส่เขาเจ้าหาเลย แม่นเจ้าเกียบเพิ่นละบ่ทอง
บ่มี นะ
อย่าง เด้อเด้อเด้อ ของัดเอา เอาเอาไม้นี่ไม้นี่มันจะถือเคสนี่ เออ เอ๊ะขอจงโพเอามือนี่นะ อุ้ยดังตุบติบตุบติบ เย็บถอดเอาเพื่อนเบิ่งที่ละดอก เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบจะได้จะถึง
เออบ่เหยียบ
โอ้ยจะมีสัวไก่ โอ้หักไปเลย
บ่ฮะ ถอดให้พี่น้องเบิ่งทีละดอก
โอ้ย
ถอดทีละดอกจะให้เบิ่งจังคืองาม
นี่
อืม อืม เอาถอดให้เบิ่งดู
โอ้ย นี่จะจุง่ายๆได้
ได้บ่
โอ้ยหักแล้ว
หักเลย ยังงัดติล่ะ มันหักไผ่
หักแล้วพี่น้อง
คิติเจ๊เจี๊ยบนี่
จุง่ายๆ
เฮ็ดเฮ็ดปวกหัก อุ้ย
เอา ตามมา
กระตากระเทียมจ้ะ
มาเหยียบซะเด้อ
โอ้ยโอ้ย เอานี่ โอ้ยความ มาจะพากันเว่า เห็นอยู่นี่
อืมดอกใหญ่ แต่ดอกง่ายๆค่ะพี่น้องเอ้ย ปาดโอ้ย
เห็ดปวกปีมันดอกง่ายนะนี่แล้วบ่เอิ้นเจซีบ่
มันน้อย
ฮะ ฮะ
แค่น้องไปปักซอง
เอามาลองโทรเบิ่ง
น้องไปหาผัวน้อง
โทรบ่
โทษนะไหม
โทรหาปาชีก่อน มึงมึงอย่าพะโทรมาแล้วก่อน
ยังไม่ไปแล้วไปจัก
อย่าเราจากมาเฮ้ย มันแน่ได้เว้ย พาเล่าเฮ้ย
ยังไปปักซองแล้วเนี่ย
เอาก้อยเมื่อยเด้
ป้าพี่น้องเอ้ยเนี่ยจุ่มนึงนะ
อย่าพึ่งเด้อ โทรหาเจซีก่อน
จุ่มนึงจุ่มนึง
อาโกยเมื่อย
ตื่นเต้นลายละเมื่อย
ตื่นเต้นพี่น้องจ้า
ตื่นเต้นเฮ็ดเฮ็ดปวก
เจซีเจซีอยู่ไหน เต้นเลยเพจแล้วนะ
จะสี่คนโกน
เออ เคยโทรหากันอยู่ไปทางใดเลย ตุนตุน เดี๋ยวเห็นแล้วเจซี
ไปแล้วบ่ปักทองจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หูยดอกง่ายแต่กดเจ็บ
ดอกไงสิ จุ่มบ่ได้น้อยเด้อ
เอ๊ะติดอยู่
จุ่มใหญ่ๆ
อย่าเพิ่งถ่ายแล้วก่อนคันเราจะมา
โอ้ยสิมานั่งถ่าอยู่นี่บ่
ห่วยเฮ้ย
กูไปหา
โอ้ยโอ้ยเจ้าก็เชียร์หาที่แถวไหนจะจะจับกระตา
เหี้ยบ่แล้วมันบ่เห็น ทางนี้เดี๋ยวบ่ขึ้นมาบ่
ไปแล้วจ้ะเราขับรถไปจ้ะ
อืม
พี่โอมาบ่
อืมไปหลับพี่โอ
แถวแถว
บ่เห็นทาง ยันไปรับพี่โอแล้ว
อยู่หันแล้ว อืม
บ่มาแล้วมั้ง
โทรหาเจซีจ้ะแต่บ่หับ โอ้ย หักเติบรถ อืมหักไปเลย
อยู่ที่ใดเดี๋ยวนี้นะ
มานี่
เออ
คุณพี่มาเร็วๆ
อายุอยู่ไสทางไหน
นี่กอไผ่นี่ มึงเนี่ยนี่
อันมองกุกข้อนะ
บ่หางนางเคยพายนี่ มาได้ไหมสิทานี่ น่ะ
มาเร็วๆ
มาเร็วๆเด็
ผู้ผู้ผู้เผู้
ถ่าแล้วก่อนเผาเฮ็ดถ่าเจซีก่อนค่ะ
ข้างหลังผู้ เป็นในแมงบ่อยจะเป่าเฮ็ดถัดเจจีก่อน
<laughs> หาเครียดทะ
เคลียร์ไป
บ่เฮาอันสิถ่ายคลิปเขาเจ้าก็บ่ญาติเฮาดอก
เออให้ยากมันไปยากแต่ไม่อยากไปหาหมองไม่นั่นแหละ
โอ้ยเฮ้ยเคลียร์แม่ทางน่ะ
เคลียร์แล้วมันบ่มี อืมมีแต่เคลียร์ไปเท่านั้นแหละ แต่มันลามไปทางผู้
มาแต่เก่ามันออกเปิดนัดเจ็บทางขางเจ้าไปทางนั้น
มันบ่ทันเห็นบัว
ท่านพ่นบอกก้นหาหมดแล้วนี่
ปาดโต
ห่วยเดือดใจมันบ่เห็นจะเถื่อนี่
สิไปก้นแตกแตะไปเบิด
เป็นอะไร
นั่นแหละแถวนั้นแหละ เห็นบ่ เฮ็ดไปเฮ็ดในดินทรายมันใหญ่เลยเนาะ เออนั่นน่ะค่อยๆเท่านั้น
หากระตากเด้อ เสียใจเลยพี่น้อง เสียใจเลยพี่น้องเสียใจเลยพี่น้อง ไม่ใส่ อยู่ในสายเบิด
แต่มันบ่ออกหมู่ใหญ่แต่เก้าเนาะ
กำลังเริ่ม
มันเขาก็เริ่มเด้ แต่เก้านั้นหมู่บักหลายๆแค่นี้นะ
อุ้ยเต็มเบิดเลยแถวนี้นะ
พี่น้องเอ้ย
เต็มกระต้าไปกายนี่
อืม พี่กายเนี่ยเอาจนเต็มกระตานะคะ
เครียดเจ็บเครียดไปทางไหน
จ้างเขี้ยก็ได้มันบ่มีเนาะ มันบ่มีหรือตาฉันบ่เห็นบ่ มันบ่ทันพ้นขึ้นมานี่นะ มันเฮาก็ขึ้นมาจำนี่ นะ
นี่มันเบี้ยเบี้ยมาแถวนี้
อืม ถ้ามันมีมันเห็นแล้วหัว เนาะพี่น้อง คือมันบ่มีหั่นเด้
หืม
มันบ่เห็น ขึ้นกะ จะปวกเขี่ย
ดิ้นนะเสียงมันอุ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 อยู่แสดงว่าเฮ็ดปวกอยู่ลุ่มได้นี่นะ
อืมมันบ่ทันขึ้นนังว่าจะไปเห็นนะ
เราบ่อยากขุดมัน
บ่ต้องไปขุดมันนะ
บ่อยากขุดมันพี่น้อง
มื้ออื่นจะมาเจาะเพิ่นแต่เช้า จักก็แมลง
โอ้ถ้าเฮาบ่กบเกลื่อนพื้นที่ไว้นี่เขามาเฮ็ดมูลพูดแล้วได้นี่
โอ้ พูนไว้แล้วเฮ้ย
อ่ะ
ถมไว้
นี่นี่ก็เหยียบลมผู้บ่อยู่นี่
มันยังล่มอยู่เว้ยมันบ่ทันออกเลย
อ่ะ แสดงว่าเฮ็ดนั้นอยู่ใต้ดินอยู่เดี๋ยวนี้ เฮาบ่เห็นมัน
ตัวมันออกก่อนเด้
ก่ายนี่มันเต็มเบิดแถวๆนี้นะ บอกว่ามันจะออกหน่อยนะนี่ จะเผาถ่านนี่เด้อไปเบิ่งแถวนี้ก็เด้อ
อืม ผู้ให้นั่งเฝ้าเฮ็ดถ่ามันเหยียบไปจ้ะ
นั่งเผาเฮ็ดถ่าเจซีก่อน เด้อไปเบิ่งมึงแน่นี่นี่
ไปไปไปครับ
มันลมบัวลมบัวอยู่นี่
มันจะไป
เฮ็ดแน่ๆเลยนี่ ไปกับพี่น้องมาแล้ว
ไป อืมเฮ็ดนี่
ก่มันออกมาเบิดแถวนี้แกะเลย
ไม่ทันเห็นปะ
บ่เห็น เจ้าก็เคลียร์เบิ่งดูอ้อมน้ำก่อไผ่ เนาะเท่าไรแล้วแหละนี่นะ มาเด้อมาเด้อ ก่อไผ่มา
ไม่บอกว่าโทษแล้ววันนี้เขาจะไปอันเอาหัวเขาออกคอก ที่ว่าสุภาพว่าให้เฮ็ดแบบเมื่อเหมือนผัดโบะนั่นเนาะ
มามันบ่ทันพ้น กำลังพ้น
แต่
มาเบิ่งเลย เด็กลาเวลาเด้อ
งานหลักอยู่
มันจะให้เก็บมาจากไหนเนาะ หมดแล้ว
เอ้ย ครับ
ไปทางไหนเลย
นี่ นี่นี่
บ่แม่นเฮ็ดดูดลงน้ำเหรอ บ่แม่นเฮ็ดดูดลงดินหรือว่าเจ๊
ครับ
ให้นั่งเผาเฮ็ดน่ะ
ไปขี่บ้า
ให้นั่งเผาเฮ็ดให้เป็นเลือดแต่กระต้าบานี่
ครับ
ให้แม่ก็เหยียบนิดนึง
คือดอกข้าว
งามแท้งามบ่
กำลังพ่น
กำลังพ่นพี่น้อง
อีดาวมึง
<laughs> ดอกงามงาม
กำลังพรนี่นะเนาะ
มันกำลังออกเลย
มามาได้ไรนี่นะ
เขาก็มานี่แหละ
มันก็ลงมานี่
อืมเก็บเก็บเก็บ
เอาเอาเก็บเอาเอา
มาเก็บเห็นไหม
มื่อแน่พอเหยียบนะ
คอยจะเป็นผู้เก็บเจ้าเป็นผู้ซัว
อืม
อืมแมนโอ้ยไม่ใช่
เก็บพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
ดอกมันเลิกเท่ๆได้
คือบอเต็มโอ้ยบน
แม่ไป
นี่นี่นะ
นี้เคยบัวนะ
คอยเหยียบฮะ
มึง
เจ้าอย่ามาเฮ็ดนางอันนี้
อย่าดิ้ง ดิ้ง
นางก็จะเก็บพนางได้
มีกระตามาพร้อมนะคะนึกว่าแบบว่าจังบริเก็บโฮมเดี๋ยวว่ามันหลาย
แมน แมนแมนแมน
ไปหาไปหามามองไง
คือ ไปหาอีกเลยว่ามันอยู่ในหักไหม
เนาะ โอ้
โอ้ย
ยบัว
ขามัน
มันอยู่ในฝั่งห้วยเนาะพี่น้องมันดินทรายแล้วเบิ่งป๊าด
อืม
ดอกนั่นเนาะ
หอกกระกีบ
สิบดอกกับพ่อแกงแล้วพี่เนาะ
ขายาวยาว
ขามันยาว
อุ้ย
อุ้ยหักไปแล้วหักไปแล้วนั่นปะบัวเหยียบแน่กับปะนั่นเฮ้ย
มันยังอยู่พื้นนั่น นั่นนั่นนั่น
แน่นี่เบิ่งแน่นี่
หัวโดอยู่นะ
อืมลงมา
โอ้ยอื่นมันสิคู่แล้วนี่
มันยังอยู่พื้น
เขา
ครับผม
อยู่ได้
เทศอะไร
ยังบวมบุเบะบุเบะอยู่
เขาเทศอะไรเขาจังสิบ่ฮู้ว่าหมองเขาเก็บไปปวก
กระทมบ่
ถ้ากระชะโทษไหม
เนาะ
โอ้ยเนาะคือโบราณผาดใช่ไหม
ตัวที่เก้านั่น
เต็มบ่ได้แถวนี้นะ
อืม
มันเคยออกก้อนหมูใน
คันเธอ
นี่เนาะเบิ่งแน่นี่
นี่นะ
โอ
โอ้เหยียบมันอึกชุกโอ้
้ย
โอ้โห
ย ขายาวๆเลยจ้ะ
ขาน่ะนะ
ป้าบัวย่างเข้ามาป้าบัวเหยียบอันดับแรกเลย
โอ้ย
โอ้ยสะอ่อนดิสะอ่อนดิจ้ะ
ให้นายพรานไปก่อนนายพรานบ่เห็น
เออ
อืม
นายพรานน่ะไปได้ได
โอ้ ย
ขึ้นแล้วใช่ไหม
นี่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 
ป้าดพี่น้อง
นึกแล้วอืม
หุย
ขามันเนาะ
จะเค้นละลายได้เนาะ
ยังว่านี่นะ
ไปเลยปะปะ
เปิดแล้ว
มาแต่หมอโอ้ยฉันนี่ก็เก่งน้อยนึงได้นี่นะ
เห็ดเพชรใช่
หุยบดได้หน่อยเด้อนี่ฮ่าไปกันหา
อือ
เฮีย
ก่อน
<laughs> ลูก
รูปรูปรูปพี่น้อง
มาเอามองมันเห็นนี่ก่อน
อ้าว
อันนะเอาหมูมาเห็นนะนะ
มาเอานี่มองมันเห็นนี่ก่อนนี่
อ้าวเนี่ยนะดินนะล่มบัวอยู่แสดงว่าเฮ็ดยังอยู่ใต้ดินนี่โอ้ย
โอ้ยโอ้ยจะมาขายาวเถอะ
ก็บอกแล้วว่าถ้าเห็นแล้วสิเอิญก็ต้องเอิ
นั่นนะ
เกือบแม่น
ญ
เก่าไหม
บ่ได้ยินแล้วของโลงนาพูน
นี่นี่
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อุ้ย
สี
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะคุณพี่
ส
โอ้
ี
อ้า
ย
เขาเขาลอดเขาลอดนี่คือเฮ็ดเฮ็ดปวกอัน
คัน คันที่โทรหาเบาเอื้อก็อยู่ไกลเกิน <laughs> เบาเอื้อเอ้ยงวดหน้าเด้อ
โอ้ยหากัน
อืม
งวดหน้าเอ้ยบัวสิโทร
เท้าเอากระตามา
อืม
ใช่ก็อุ้ยพี่น้องเอ้ย
คนนึงอ่ะใน
เบิ่งเลย
บ่ได้น้อยเด้อซ่า
มือน่ะ
งามเด้
อ้าว
อุ้ยนี่นะขอยชับแล้วอยู่ใต้ดินนี่
อย่าพาคุดมันนะวะ
โอ้ ยหกกระพู
อืม นี่ปุ่นนะ
นะพี่น้อง
โอ้
อุ้ยดังตุบตับตุบตับ
โอ้ย
อุ้ยพี่
พี่เออบัว
นั่นนี่ว่าจะพอก้นจะพอก้น
อุ้ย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  ว่าจะเผาก้นแพงก้น ไผ่แหละเดี๋ยวนี้ฮะ
ป๊าดนี่
อุ้ย
โอ้พี่น้องมันอยู่ใต้ดินปุ๊บ
นู่น
มันกำลังขึ้นเนอะ
มันอยู่ใต้ดินพี่
มันไปขึ้น
โอ้ยหากไอ้บัวเหยียบ
เหยียบมุนหมดแล้ว
บัวเหยียบ
มึงก่อนนะ สำรวจก่อนนะ
บัวอย่าเข้าเหยียบ
น่าโกน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โคตร
พูดนะนะนะ
นี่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 อุ้ย
โอ้ยก็ขาปุ่นนะ
พี่น้องจ๋า ขา
ปุ่นนะ
ขาโอ
โอ้
อืม้
ย
ย
นั่นนะ
โอ้ย
เนี่ยนะ
หักไหม
โอ้ย
นั่นนั่นนะ
โอ้แมนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยนี่นี่นี่ยังอยู่
ป้า
แหน่มุนไปเลยพี่น้องเอ้ย
เหยียบเลยนะ
โอ้ย ซับไปแล้ว
อืม
มึงนี่นี่
โอ้ย
บ่เห็นเลย
มันบ่เห็นมันเฮ้ยมันอยู่ใต้ดินเนาะ
มันลุ่มพวก
มันยังอยู่ใต้ดินอยู่ไม่ทันขึ้น
นี่ปวกไม้
คอยว่าแล้วคอยเหยียบนี่นี่นะลมบัวคอยว่า
นั่นนะ
นี่นี่มึงเนี่ยไปที่
โอ้ยบางนี้ เออมันยังบ่ได้โผล่ใต้ดินเออโบ
โอ้ย มันยังพันขึ้นยังวะ
คอยมันจะออกได้
แถวได้เนี่ยหมองมันออกนี่พ่ออย่าไปกวนปวก
พอเนาะ
จะพาคน
ตัวนี้
เอาตัวมันโพ้นก่อน ก้นแล้วจะเขาหูป่องเอาเนาะเว้ย เขามาเอาเปิดก่อนนะ
ได้บ่
มาทมไว้ไป
โอ้โห
ได้สุดค่ะอันนี้ได้สุด
อันนี้ได้สุดใช่ไหม
อะไรล่ะ
โอ้ยนี่
อืมน้องพี่น้อง
ปะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเป็นแต่หัวโพน
จำหนึ่งบ่ได้อันไหนเนาะ
นั่นน่ะ
มึงเนี่ยยังโหงฮึกอยู่เนาะ
มาทมไว้ทมไว้
เฮ้ยยังออกอยู่นะเฮ็ดนี่นะนี่นี่นะ อ้าวบ่จะกลัวมันเนาะ
ฉันก็
ทางนั้นเก็บแล้ว
นี่เจ็บเจ็บนี่นี่บ่ทันได้เบิ่งคักไป
ฉันก็มือแรงนะ
อ่ะ
มือแรงนี่ต้องโพ
โอ้ยนี่เห็นแล้วหาเบิ่งไปหาเบิ่งโลด โอ้ย ไปตายละก่อย ไปตายละก่อย
เอาใบไม้มาทมไว้
แล้วก่อน เฮ้ยแต่เก่ามันออกเบิดอยู่นี่แหละนะไปเบิ่งหวยนี่นะนะฮะแล้วมองเจ็บเจ็บนี่
ทำลายหลักฐาน เราก็จะมาทำลายหลักฐานกันนะคะพี่น้องคะ
จุ่มหนึ่งตอนท้ายเอื้อนเจ้านะ เห็นนะฮะแล้วคอยเลาะหวยมา
เขาผู้ติดตามเฮาเขาก็ฮู้เลยเนาะมองใดนี่
อืม
แถวบ้านเขาก็จอบอยู่ไหน เขาจอบเบิ่งคลิปมันมันคลิปหรือบ่ ไม่ใช่ออกมา
ทำไม ทำไมไปซื้อเฮา ทำลายหลักฐานเฮาก่อน เลาะขึ้นก่อนมัน ปลาตกมันคือเป็นแล้วนี่อันนี้นะ
ห้องน้ำไปเครียดมันเลย
ขอดขึ้นมา
ขวดขึ้นมาคือเก่าบอก
อืม
อย่ามองไม่เจ็บคือขวดนี่
มาทำลายหลักฐานเร็วๆ ก็ทำลายหลักฐาน
หลักฐานนะคะ
ทำลายหลักฐานก่อนพี่น้อง ท่านเขามาจอบบ่ได้ได เขาจอบก่อนเขาได้ โอ้ยมาเหือแตกแท้
ยุงกัดนะกา โอ้ย
สิเลาะไปเพิ่งแค่ได้อีกบ่
เละคือทั้งเทิง
คือเทิงบ่
คือหอดวางน้ำคำพู
โอ้ย
ไป ไป
งามเลยเนาะ
จะเอื้อนนั่งมาค่ะว่าหายกับพ่ออีกจ้ะ
ก็ได้เก็บเลยได้เก็บสมใจเพราะมีแฮง
ก็ได้เก็บชมใจอยู่ นักสิได้เมื่อก่อนค่ะพี่น้องนักสิเมื่อไปรับลีโอ แต่ว่า
จ้า
พวกนางก็จะย่างต่อไปอีกค่ะ
ห้องแต่ย่างน้อยเดียวนี่หอบแล้วค่ะ ให้จะฝืดใจตัน
ฮาตะเมื่อ อันแนวนี้แหละ
เดี๋ยวคันพ่อก็เก็บม่วนๆด้วยค่ะ
อืม
เอาสิเมื่อไร
สิขึ้น สิขึ้นปักซองซะกัน
นักสิไปปักซองยังวะ
โอ้
มาหาบน้ำ
ยังจานี่นะ
ฮะ
โอ้ย ปาด
ที่เจ้าที่เจ้าเป็นยัง
ตา
ที่เจ้าเป็นยังเฮ็ดปวกแต่ว่านี่นั่น
พวกนี้พี่น้องได้มันดอกใหญ่อยู่ดอกกระเดีย อื
อุ๊ย อิหยังคือมัดอัน
ม
อันนี้แท้พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
อยู่มือบ่ได้ว่ากันเฮ็ด
โพดโพดโลดีแต่
อุ้ยดอก
โอ้
บ่เหยียบ
นี้ฉันสิ
คอยจะบอกว่า
เนาะเฮ้ย
ฉันสิเก็บนำนะมึง
มันออกแถวนี้นะ
เก็บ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 
ฮะเท้า
คือเจ้าพนังเผาอยู่อีหยังเนาะ เอา
โอ้ย
เอา
มีดจิ้มเอาได้ไหม
โอ้ยอย่าว่า
มันบ่เห็น
คือออกมาหน่อยแท้
กูนะว่า
เอานี่
กูบ่ว่าว่าบักอินมันสิปาให้เฮ็ดปวกออกว่า
จักดอกเลยสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอก
จะบ่จิกในในจุ่ม
โอ้ ยบ่นะเอาไว้โลดเขาจะเก็บซื่อๆเดี๋ยวนี้นะ เด้อนางหนาธรณี
พาลงมามากินแกงเห็ดปวกสิแกงผา
โอ้ยขาน่ะอีห้าม
พี่น้อง
พากันนั่งว่ากันเผาอยู่ไหน
เอามา
อืมพากันนั่งว่าเป่าเห็ดอยู่
โอ้ยฉันเด้
<laughs> อย่าเข้าว่าได้ตานะเขาได้เบิ่ง
อืม
อ๋อแค่นี้มันผมว่าอยู่
เบิ่งไหนไปไปจะออกนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขาอุตุอิติอยู่นะนี่
เป็นแปลนมันก็ออก บ่มันเคยออกเลย
พี่น้องตัวนี้จักอัน
ได้นะ
กำลังออกตัวนี้ สามสี่ นี่เจ็ดแปดดอกโอ้ยคือบจุ่มใหญ่ๆเนี่ย
มันจะออกจุบน้อยๆเนาะ
อืม เอามา
จุบน้อยก็เบิ่งดูดอกนะ
ถอนหลากถอนโคนเลยค่ะ
เออ มันจุ่มนะ
เฮ็ดปวกมันก็คือพ้นเนาะ
อืม
ออกเทื่อละเล็กละหน่อยพ้นก็ยังตกเทื่อละเล็กละหน่อย
หาขานะ อีห้าม
ฮ่า
โอ้ยเนาะ มันออกมาซ้ำนี้
วัดจังนั่นบ่
อืม
หาลักไปดู
คุณ พี่
พูดอีกแล้ว
เข้ามาคือบอกว่า
เออ
นาน ใช้กล่องจ้ะ
จักดอกอะไรนะ
อืม
สามดอก
เสียงกระทิม
สี่ดอก <laughs> เทียมกันทิม
นี่นะเฮ้ย
โอ้ย
ยังว่าตาบ่เห็นเลย นะพี่น้อง
นะข่าวอะไรยังโอ้ยมันหัก
เฮ้ยสิเห็นเห็ดค่ะ
เฮ้ยมาเด้อคนเอ้ย โอ้ยอีหยังได้กินเด้
นั่นเด้ นั่นเด้
ปักหาก็ไปหาเยื่องแต่หมองอื่นเนาะเฮ้ย
ว้าว
มึงจะว่ามันด่ามันดีเลยแต่มันจงไว้มึงอ่ะ
ด่ามันอีก
ให้หลอน
แต่มันออกแล้วมันเป็นนี่บ่
อืม
เบิ่งไปเด้อ
ก็อยากเมื่อประเทศ อีเท้า นี่ เห็ดปวก เห็ดปวกเฮ้ย นี่นี่นี่
เออเออบัว
มันหักบานแล้วพี่น้องเอ้ย
มันบานแล้วนี่
นี่ดิ
จักดอกนี่นะ
สามดอก
สี่
สี่ดอก
ทั้งเขาคือเห็น
เก็บมึง
ท่านบานจังเห็น
โอ้ยมันบานฉันนี่เขาเห็นเลยขนาดจูบนะบ่เห็นดอก เขาเนี่ยมันบานแหละจะเห็นนี่พี่น้องเอ้ย
ท่านบ่บานนี่ก็บ่เห็นบ่ได้โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อมันนี่พุ่นดอกใหญ่แต่
มีบ่มีบ่ สี่ดอก
อืม
บ่ต้องงัดกันสี่ดอกแล้วนะ
ใหญ่แต่พุ่นนะ
ปาดขามัน แต่ว่ายังแข็งยังงามนะคะ
อืม
อุ้ยหาบอกให้สี่ โอ้ย
โอ้ย
มันก็พออยู่ เท่านี้บ่ออกเป็นจุ่มซ้ำนี่
เออไปจุ่มย่อยๆนี่นะเนี่ย
ไงนี่พี่น้องเอ้ย แต่พอแกงนะคะโอ้ยหอมเด้
เอาพอดีแกงอยู่
ทำพอมันหอมเห็ดปวกกันยังวะ
อืม เนี่ยไม่เคย
มันก็คือออกแล้วนี้
มันออกนิดหน่อยนะ มื่นกันนะ ป้าป้า เมื่อไรครับพี่น้องเอ้ย แล้วสุดแล้วป้ากับมันป้าบ่ใหญ่
ปลาบ่ใหญ่เฮ้ย ยังใกล้หรือบ่มันยังได้พอ
เออ
ใช้ละภาษีน่ะ
เด็ก
ว้าวติ
มันบ่เอา ฟ้าลงมาเด้อมากินแกงเห็ดปวก
เออ
นี่ น่าก็ สิไปรับอัน ริโอแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องค่ะคลิปนี้เขาก็จะฝากไว้สำนี้เลยจ้า
โอ้ยสักแหง
ขอบคุณเด้อค่ะที่ขับมาเบิ่งมาชมนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะเด้อถ้ายังก็ติดแต่เหลืองวิธีเอ้ยเมื่อวานนี่ติดเหลืองสองคลิป
ไม่ขายเห็ดนะ
นี่ก็ตาลนะคะ เอา เบิ่งค่ะ
โอ้ย นั่นเด้อยู่เด้ค่ะ
พี่น้องค่ะ
นั่น
ก็พอได้แกงอยู่นะคะ
อืม ได้แกงหนึ่งแล้วจ้ะ
ไป
ไป บ่เสียแห้งมาดอกงวดนี้
ถือเอาถือเอา
บ๊ายบายพี่น้อง
ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
มื้ออื่นขอให้มันมันมื้ออื่นไปไหม
เอาคนอื่นไปตัวเองพอได้แคบ